อาบ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สุขสุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่โคราช วันที่ วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ มกราสองห้าหกแปด เมื่อวันที่สิบเจ็ดลาวพัฒนาสามตัวบนออก เก้าสี่สี่ลางคือสองเก้า ของปู่โคราชเลขวิ่งเข่าสองจับคู่เข่าตรงๆพี่น้องนี่ เข่าสองเก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแต่เป็นตัวร่องนี่พี่น้อง ปูเน้นหนึ่งพี่ปูเน้นหลักหนึ่งพี่ เข่าตัวร่องมาวงกลมออกบางหนึ่งกันพี่น้องเข่าตัวร่องเด้อ บอกกันตรงๆสิล่ะว่ามันเข่าตัวเน้นได้ปูเน้นติดหนึ่งนี่ เข่าตัวร่องเทิงเลขวิ่งกับเข่าตัวร่อง จับคู่กับเข่าตัวร่องเข่า สองเก้าตรงๆพี่น้องเอาเข้ามาตามกันต่อ วันจันทร์ที่ยี่สิบ มกราคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง ปู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อปู่โคราชเด้อ วันจันทร์ จันทร์ที่ยี่สิบ ปู่โคราช วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง สี่ ห้า ปูเน้นให้สี่ปูเน้นที่สี่ได้พี่น้องเด้อ เด่นสี่ จับคู่ ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ เก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องเด้อ เก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นปูให้เน้นติดสี่ ติดสี่คือเก่า เหมือนมันหนึ่งบัดเข้าตัวร่องเด้พี่น้องเอ้ย เหมือนมันหนึ่งบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้เข้าตัวร่อง สองเก้าบ่ได้เข้าตัวบ่ได้เข้าตัวเน้น ปูให้เน้นติดสี่ ลาวพัฒนาปู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ เอาทีนี้ พี่น้องมาเบิ่ง เอาเบิ่งกันชัดๆเลย วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าปูเน้นที่สี่ได้อพี่น้องเด้อเน้นสี่ ส่วนจับคู่นี่ก็ ห้าสอง หกสองเจ็ดสอง ห้าสามหกสามเจ็ดสาม ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ ปูให้เน้นติดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติดหาก็สิเป็นตัวกันตัวรองแล้วนี่หา ห้าสองห้าสามนี่ติดหา เอาพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านได้ เอาครับขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผมขอให้พี่น้อง โชคหมานกันสุผู้สุคนรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อมื้ออื่นนี่สองทุ่มครึ่ง เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินเสียคำอิหยังดอกพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม